ขอต้อนรับน้องๆเข้าสู่ เรื่องเล่าเขย่าขวัญ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ มันเกิดขึ้นตั้งแต่สมัยที่พี่จุ๋มเด็กๆนะแต่ว่าพี่จุ๋มน่ะไม่ได้รู้เรื่องตอนที่พี่จุ๋มยังเด็กๆหรอกพี่จุ๋มเพิ่งมารู้เรื่องตอนที่โตแล้วแล้วมีคนยังพูดถึงเรื่องนี้กันอยู่ ตอนนั้นพี่จุ๋มยังไม่ได้ย้ายบ้านมาอยู่นนทบุรีตอนนั้นพี่จุ๋มอยู่ที่พระประแดงกรุงเทพนะคะเรื่องนี้เกิดขึ้นกับคนที่อยู่ จะเรียกว่าอะไรอะอยู่ละแวกบ้านแต่ว่าบ้านก็ไม่ได้ติดกันก็คืออยู่ห่างบ้านพี่จุ๋มไปประมาณสัก4 หรือ 5 หลังนี่แหละ บ้านนี้มีลูกสาวที่สวยมากเป็น คือตอนนั้นพี่เขาน่าจะอายุประมาณสัก20ต้นๆนะคะ21 22ตอนนั้นพี่จุ๋มยังเด็กอยู่ก็จะไม่ได้รู้จักพี่เขาเป็นการส่วนตัวนะเขามีชื่อว่าพี่แดงพี่แดงเป็นสาวสวยมากก็คือหนุ่มๆในละแวกบ้านเนี่ยจะตามจีบพี่แดงคือไม่เว้นแต่ละวันเลย แล้วพี่แดงก็จะเป็นลูกสาวคนเดียวที่พ่อแม่น่ะห่วงมากเรื่องนี้พี่จุ๋มอยากให้น้องๆฟังแล้วก็ใช้วิจารณญาณนิดนึงนะมันอาจจะไม่ใช่เรื่องผีนะแต่มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับความลี้ลับเกี่ยวกับอาถรรพ์อะไรแบบนี้ ตอนนั้นน่ะ พี่จุ๋มจำได้ว่า บรรดาหนุ่มๆที่อยู่ละแวกบ้านในซอยอะค่ะ จะชอบฝากพี่จุ๋ม เอาของขวัญไปให้พี่แดงบางคนก็ดอกไม้ดอกกุหลาบอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ ซื้อขนมให้ก็มีซื้อพวกเสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้าให้ก็มีนะหนักๆเลยก็ถึงขั้นแบบซื้อเครื่องประดับให้เลยแต่ด้วยความที่พี่แดงอ่ะเขาเป็นลูกสาวคนเดียว พ่อกับแม่เขาก็จะห่วงมากเพราะฉะนั้นก็จะไม่มีใครได้เข้าใกล้บ้านพี่แดงแบบง่ายๆ แต่สำหรับพี่จุ๋มเองเนี่ยด้วยความที่ พ่อกับแม่พี่จุ๋มกับพ่อแม่พี่แดงเนี่ยเขารู้จักกัน เวลาที่พี่จุ๋มไปบ้านพี่แดงเนี่ยเขาก็จะไม่ได้ผิดสังเกตอะไร ตอนนั้นก็มี อยู่วันหนึ่งมีผู้ชายขับรถมา แล้วก็มาจอดหน้าบ้านพี่แดง พี่จุ๋มไม่รู้ว่าเขาเข้าไปคุยอะไรกันยังไงแต่ว่าคุยกันนานมากแล้วผู้ชายคนนั้นก็โมโหปึงปังออกมาจากบ้านพี่แดง เตะรถทุบรถเหมือนเขาไม่พอใจอะไรสักอย่างอะค่ะแล้วก็เขาก็ขับรถบึ้นหายไป จนนานนานจนทุกคนลืมผู้ชายคนนี้ไปแล้วที่ทุกคนจำเขาได้ว่าตอนที่เขามาน่ะ เขาขับรถคันสีแดงเข้ามาแล้วคือรถเขาเหมือนแบบถอยมาใหม่เลยคือสวยเป็นรถที่ถอยมาใหม่สวยสมัยก่อนเนี้ยคนที่จะซื้อรถเนี่ยต้องซื้อเงินสดนะคะก็คือ น้อยมากที่จะมีเครดิตกับธนาคารสามารถที่จะดาวน์แล้วผ่อนได้อะคือน้อยจริงๆเพราะฉะนั้นแสดงว่าผู้ชายคนนี้ก็เป็นคนที่มีตังแหละเขาซื้อรถคันใหม่แล้วก็ถอยมาจอดหน้าบ้านพี่แดงแต่พี่จุ๋มไม่แน่ใจว่าเขาคุยอะไรกันทำไมผู้ชายคนนี้ถึงได้โมโหแล้วก็ ตอนที่ขับรถออกไปอ่ะก็สังเกตได้เลยว่า เสียงใครซ้อน ไม่มี ก็สังเกตได้ว่าเขาออกไปด้วยอาการโมโหค่ะ พอเวลาผ่านไปหนุ่มน้อยหนุ่มใหญ่ตรงนั้นน่ะพอไม่เห็นว่าผู้ชายคนนี้ขับรถเข้ามาอีกก็เริ่มจะมีความหวังกลับมาอีกครั้งค่ะนั่นแสดงว่าพี่แดงไม่ได้ตอบตกลงผู้ชายคนนี้ไปเหตุการณ์ก็เริ่มกลับมาปกติ มีขนมมีอะไรส่งไปให้พี่แดงตลอดแล้วพี่จุ๋มก็พลอยได้รับอนุสงส์ไปด้วยนะตอนนั้นก็คือแบบ อันไหนที่พี่แดงเขาไม่ชอบอะค่ะเขาก็จะไม่กินอย่างเช่นพวกขนมอย่างเงี้ยพี่แดงเขาจะไม่กินเพราะว่าเขาค่อนข้างที่จะ กลัวว่าตัวเองจะน้ำหนักขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะถ้าเป็นขนมนี่คือเขาโยนให้พี่จุ๋มตลอดซึ่งตอนนั้นเราเป็นเด็กเราจะชอบมากเลยพอเราเอาขนมมาให้แล้วเราได้ขนมนั้นเองอย่างเงี้ย เราก็จะชอบเพราะฉะนั้นถ้าใครที่แบบว่าเอาขนมมาให้พี่แดงนี่พี่จุ๋มก็จะเชียร์มากเลย <laughs> จะเชียร์ให้เขาจีบพี่แดงติดอะไรอย่างนี้นะ จนกระทั่งเวลาผ่านไปล่วงเลยไปประมาณเข้าเดือนที่3เข้าเดือนที่4อยู่ๆพี่แดงก็เปลี่ยนไป พี่แดงมีอาการเหมือนคนเหม่อลอยแล้วก็ชอบนั่งมองท้องฟ้านั่งยิ้มนั่งพูดกับตัวเองหัวเราะบ้างร้องไห้บ้างแรกๆก็ยังไม่เป็นที่สังเกตของพ่อแม่นะ จนเวลามันผ่านล่วงเลยไปค่ะพี่แดงก็อาการหนักขึ้นจากที่เป็นสาวสวยผิวขาวคือผิวพี่เขาสวยมากคือขาวแล้วดูผ่องมากหน้าตาสวยตากลมโตเลยแหละ แล้วก็แก้มป่องๆหน่อยนึงปากนิดจมูกหน่อยคือดูแล้วสบายตาค่ะแต่เวลาผ่านไปไม่ถึงเดือนค่ะพี่แดงเริ่มจะกลายเป็นคนที่ซูบผอมไม่กินข้าวไม่กินน้ำวันๆพูดแต่คำว่า มาหาหน่อยมาหาหน่อยคิดถึงคิดถึงมากมาหาแดงหน่อยมาหาแดงหน่อยได้ไหมพูดอยู่แต่คำนี้ค่ะ จนคนเป็นพ่อเริ่มสังเกตว่าลูกสาวตัวเองเนี่ยเปลี่ยนไปในช่วงระยะเวลาแค่ไม่ถึงเดือนจากสาวสวยสะพรั่งกลายเป็นสาวที่โทรมผอมผมเผ้านี่รกรุงรังจะตัดให้ก็ไม่ให้ตัดด้วยนะก็คือกลายเป็นคนห่วงเนื้อห่วงตัวไม่ยอมให้ใครเข้าใกล้ เวลาเรียกทานข้าวก็ไม่มาทานแม่เนี่ยจะต้องเอาจานข้าวเข้าไปส่งในห้องนอนแต่ทุกครั้งที่เอาไปส่งก็จะเห็นได้ว่าพี่แดงไม่กินเลยค่ะพร่ำเพ้อแต่หาคนที่ชื่อวิทย์ เรียกแต่พี่วิทย์พี่วิทย์ คนอื่นๆก็แปลกใจว่าใครคือพี่วิทย์เพราะในบรรดาคนในหมู่บ้านที่อยู่ละแวกเดียวกันนั่นนะคะไม่มีใครชื่อวิทย์ค่ะเต็มที่ก็จะมีเด็กตัวน้อยๆที่จะเพิ่งจะอยู่ป.1 ป.2 อย่างนี้ค่ะก็ไม่น่าจะทำให้พี่แดงรู้จักจนถึงขั้นเรียกชื่อได้ คนเป็นพ่อเป็นแม่ก็เริ่มไม่สบายใจค่ะเริ่มจะพาพี่แดงไปหาหมอ ไปตั้งแต่อนามัยในหมู่บ้าน ไปถึงโรงพยาบาลในอำเภอโรงพยาบาลในจังหวัดแต่ทุกคนก็ยืนยันว่าพี่แดงแค่อ่อนเพลียเนื่องจากพักผ่อนน้อยแล้วก็มีภาวะที่ร่างกายขาดน้ำขาดอาหารแค่นั้นให้พ่อแม่เนี่ยช่วยดูแลเรื่องการกินเรื่องการนอนพักผ่อนให้ดีๆแล้วก็จะไม่มีปัญหานั่นคือคำที่หมอแนะนำมาค่ะไม่ว่าไปโรงพยาบาลไหนหมอก็จะแนะนำอย่างนี้ทุกคนเลย แต่ไม่ว่าจะทำยังไง พี่แดงก็ไม่ได้มีความรู้สึกว่าดีขึ้นเลยก็ยังคงซูบผอมแล้วก็เหม่อลอยจนกลายเป็นคนที่ดูน่ากลัวหนุ่มๆที่เคยจีบตอนนี้อย่าว่าแต่จะจีบเลยค่ะแค่เดินผ่านชะเง้อมองหน้าบ้านก็ไม่มีใครอยากจะผ่านไปมองแล้วค่ะ แล้วตัวพี่จุ๋มเองตอนนั้นก็คือไม่สามารถที่จะเข้าไปหาพี่แดงได้เลยเพราะว่าพ่อแม่เนี่ยเขาจะไม่ให้พี่แดงพบใครแล้วค่ะเขาขังพี่แดงไว้ในห้อง ตอนกลางคืนเนี่ยจะได้ยินแต่เสียงพี่แดงร้องไห้ เสียงร้องไห้แบบ เหมือนเขากำลังคิดถึงเหมือนเขากำลังอยากจะเจอใครสักคนแต่ห้ามไม่ให้เจอค่ะ เวลาผ่านไปคนเป็นพ่อก็ยังยืนยันแต่ว่าจะพาพี่แดงไปรักษาโรงพยาบาลเอกชนใหญ่ๆโรงพยาบาลดังๆใครว่าหมอที่ไหนดีคุณพ่อก็อยากจะพาไป แต่คนที่เอะใจคือคนเป็นแม่ค่ะคนเป็นแม่รู้สึกว่าลูกสาวตัวเองเนี่ยไม่น่าจะ ป่วยด้วยโรคของปัจจุบันเหมือนที่ว่าต้องไปหาหมอรักษาได้ค่ะ วันนั้นพ่อออกไปธุระ แม่ก็เลยแอบไปหาพระที่วัดใกล้ๆบ้านซึ่งพอไปถึง แม่ของพี่แดงยังไม่พูดอะไรเลยค่ะ หลวงพ่อก็ทักทันทีเลยว่า เหมือนลูกสาวเนี่ยกำลังจะมีเคราะห์ใหญ่เป็นเคราะห์ที่หนักหนาถ้ายังปล่อยไว้ไม่รีบแก้ไข อาจจะสายเกินแก้อาจจะเสียลูกสาวไปเลยก็ได้ เมื่อแม่ได้ฟังอย่างนั้นแม่ก็ตกใจมากค่ะรีบถามพระใหญ่เลยว่าแล้วจะต้องทำยังไง เพราะว่าตอนนี้คือ เป็นห่วงลูกสาวมากพูดคุยอะไรก็ไม่รู้เรื่องไปหาหมอที่ไหนก็ไม่สามารถจะวินิจฉัยโรคได้ วันนั้นพระก็เลยบอกว่าเดี๋ยวตอนเย็นจะเข้าไปดูอาการให้แต่ขอให้ จัดห้องเนี่ยให้มีฉากกั้น ไม่ให้พี่แดงเนี่ยมองเห็นพระ ขอให้เป็นฉากกั้นสีดำหรือสีอะไรก็ได้ที่ไม่สามารถมองทะลุถึงกันได้แล้วหลวงพ่อจะไปตอนประมาณ ทุ่มครึ่ง พอวันนั้นกลับไปคนที่เป็นแม่นะคะก็กลัวแต่ว่า พ่อจะรู้เรื่องแล้วเดี๋ยวพ่อจะโกรธวันนั้นแม่ก็เลยวางแผนว่าให้พ่อเนี่ย ไปเอาของที่บ้านของคุณยายให้ซึ่งตอนนั้นบ้านอยู่ที่สมุทรปราการนะคะแต่ให้ไปเอาของที่อยุธยาซึ่งมันก็ต้องใช้ระยะเวลาเดินทางไปกลับอย่างน้อยๆก็สัก3 ชั่วโมงได้ซึ่งแม่คิดว่าน่าจะเพียงพอสำหรับการให้พระมาดูให้ พ่อก็ไม่ได้เอะใจอะไรค่ะพอแม่บอกว่าให้ไปเอาของให้ก็ไป แล้ววันนั้น1 ทุ่มแม่ก็จัดแจงทุกอย่างตามที่พระสั่งเรียบร้อย พอพระมาถึงพระก็นั่งมองพี่แดงผ่านจากผ้าม่านที่บังอยู่นะคะมันจะพอเห็นเป็นเงาลางๆแล้วพระก็ถามแม่ว่าลูกสาวเนี่ย เป็นคนรูปร่างอวบใช่ไหม แม่ก็บอกไม่ใช่ พระก็ถามอีกลูกสาวน่ะ ผมยาวถึงพื้นเลยใช่ไหม แม่ก็บอกไม่ใช่ แล้วก็ถามอีกว่า ลูกสาวน่ะ เป็นคนตัวอ้วนๆล่ำๆไม่สูงมากใช่ไหมแม่ก็บอกไม่ใช่ หลวงพ่อก็เลยมั่นใจแล้วล่ะค่ะว่าคนที่นั่งอยู่ตรงนั้นน่ะไม่ใช่พี่แดงค่ะ แต่ไม่รู้เป็นใครที่มาแฝงร่างพี่แดงอยู่ในตอนนี้ หลวงพ่อก็เลยถามออกไปเลยว่า เจ้าเป็นใครแล้วเจ้าต้องการอะไรทำไมต้องมารังแกคนที่เขาไม่มีทางสู้ เสียงนั้นไม่ตอบอะไรค่ะได้แต่หัวเราะเสียงแหลมออกมา <laughs> ไม่ตอบอะไรพระเลยสักคำ พระก็ย้ำไปอีกรอบถ้าหากเจ้าไม่ตอบแสดงว่าเจ้าจงใจจะเป็นศัตรูแล้วต้องการหาเรื่องลองดีกับเราใช่ไหม ผู้หญิงคนที่นั่งอยู่ตรงนั้นก็ไม่ตอบเหมือนเดิมค่ะเอาแต่หัวเราะเสียงแหลมโหยหวนออกมาใส่หลวงพ่อจากที่หัวเราะเบาๆก็เริ่มเป็นหัวเราะดังขึ้น <laughs> เสียงนั้นเริ่มจะทุ้มเริ่มจะกลายเป็นเสียงผู้ชายค่ะ หลวงพ่อท่านก็ตกใจว่ามันไม่ใช่เรื่องเล็กๆแล้วเขารีบหันมาบอกแม่ว่าให้เตรียมของไว้ให้ดีๆ พรุ่งนี้เราอาจจะต้องออกเดินทางไกล แล้วคนเป็นแม่ก็เริ่มหนักใจค่ะว่าแล้วจะไปได้ยังไงในเมื่อพ่อยังไม่รู้เรื่องนี้เลย สรุปแล้วหลวงพ่อก็แนะนำว่าทั้งคนเป็นพ่อและคนเป็นแม่ค่ะจะต้องรับรู้เรื่องนี้ด้วยกันแล้วก็จะต้องช่วยกันแก้ปัญหา พอคืนนั้นหลังจากที่พระกลับไปพ่อก็กลับมาถึงบ้านในเวลาต่อมาพ่อกับแม่เขาก็นั่งปรึกษากันถึงเรื่องที่เกิดขึ้นตอนแรกคนเป็นพ่อก็โมโหมากว่าแม่ทำอะไรโดยไม่ปรึกษา แต่เมื่ออธิบายทุกอย่างให้ฟังแม่ก็บอกไปว่าเราลองมาทุกทางแล้วลูกสาวเราก็ยังไม่ดีขึ้นถ้ามันจะเหลือทางนี้ให้ลองมันก็ไม่น่าจะมีอะไรเสียหาย พ่อลองเชื่อพระดูสักครั้งเถอะนะ คนเป็นพ่อก็ด้วยความที่เป็นห่วงลูกสาวค่ะจากที่ไม่เคยเชื่อเรื่องพวกนี้เลยวันนั้นก็ตัดสินใจเชื่อเมียค่ะก็ตกลงตามที่แม่บอกว่าพรุ่งนี้จะต้องออกเดินทางให้เตรียมข้าวของอะไรบ้างพระท่านก็เขียนใส่โน้ตไว้ให้หมดค่ะ หลังจากนั้นคนเป็นพ่อเป็นแม่ก็ช่วยกันเตรียมของตั้งแต่เช้าตรู่เลยค่ะในขณะที่ตัวลูกสาวเองคือตอนนี้อาการหนักมากแล้วนะคะเริ่มจะพูดคำไม่เป็นคำเริ่มจะผอมแห้งจนไม่มีแรงเดินเมื่อได้เวลาที่นัดกับพระเรียบร้อยแล้วพ่อก็อุ้มลูกสาวขึ้นรถแล้วก็ขับไปรับพระที่วัด จุดหมายปลายทางของคนทั้งหมดนี้ก็คือ จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ อันนี้พี่จุ๋มเอ่ยชื่อได้เลยนะเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงๆเขาก็มุ่งตรงไปที่จังหวัดบุรีรัมย์ทันทีที่รถรีบ จะเรียกว่าทันทีที่รถเคลื่อนตัวออกจากบ้านพี่แดงก็มีอาการดีใจอย่างที่ไม่เคยเห็นมาก่อนค่ะ ร้องเพลงยิ้มหัวเราะมานั่งตบมือร้องเพลงค่ะซึ่งคนเป็นพ่อก็รู้สึกแปลกใจกับพฤติกรรมของลูกสาวตัวเองมากพระก็ได้แต่บอกว่าไม่ต้องสนใจให้รีบมุ่งหน้าไปเราจะไปให้ทันก่อนพระอาทิตย์ตกดิน พอพ่อได้ยินอย่างนั้นก็รีบเหยียบเต็มที่เลยค่ะ ในระหว่างที่นั่งรถไปต่างคนก็ต่างเงียบไม่มีใครพูดจาอะไรกันเลยสักคน จนกระทั่งไปถึงหมู่บ้านสมัยนั้นคือไม่มี GPS นะทุกคนแต่พระท่านสามารถบอกทางไปได้ถูกเลยว่าให้ไปที่ไหนยังไง พอเข้าไปถึงหมู่บ้าน พระก็ให้พ่อลงไปถามผู้ใหญ่บ้านว่ามาหาบ้านนายวิทย์ มาหาบ้านนายวิทย์บ้านนายวิทย์อยู่ตรงไหน ซึ่งก็ได้คำตอบค่ะเพราะว่านายวิทย์เนี่ยเป็นคนที่มีตังในหมู่บ้านค่ะเขาเป็นคนรวยที่คนทุกคนในหมู่บ้านต่างให้ความเคารพนับถือแล้วก็รู้จักเขาเป็นอย่างดี ผู้ใหญ่บ้านก็เลยตัดสินใจพาคณะเดินทางกลุ่มนี้ค่ะไปที่บ้านของนายวิทย์ น้องๆเชื่อไหมพอไปถึงบ้านนายวิทย์นายวิทย์ไม่ได้แปลกใจอะไรของการมาถึงของแขกเลยนะเหมือนเขารู้ตัวอยู่แล้วว่ายังไงก็ต้องมาเขาเตรียมการต้อนรับไว้ทุกอย่างเรียบร้อยหมดเลย แล้วสิ่งที่เหลือเชื่อก็คือ การต้อนรับของเขาก็คือเขาจัดงานแต่งงานไว้รอเลยค่ะ เขามีการตั้งโต๊ะ รดน้ำสังอะค่ะแล้วก็มีบายศรีสู่ขวัญคือเขาเตรียมทุกอย่างเหมือนว่ามันคืองานแต่งงานไว้รอเลยค่ะ พอไปถึงเขาก็บอกว่าไม่ต้องพูดอะไรมากขอให้ทำตามที่เขาบอกก็พอ คนเป็นพ่อด้วยความเป็นห่วงลูกสาวค่ะก็ตัดสินใจเชื่อฟังนายวิทย์ทุกอย่างเอาลูกสาวของตัวเองเนี่ยไปนั่งบนโต๊ะเพื่อที่จะเตรียมรดน้ำสัง ซึ่งในความเป็นจริงมันไม่มีใครมาแต่งงานกันแล้วรดน้ำสังตอนกลางคืนนะแต่นายวิทย์เขาเตรียมทุกอย่างไว้อย่างนั้นค่ะ พ่อก็เลยถามไปว่ามีเงื่อนไขอะไรเพิ่มเติมไหม เขาบอกแค่ว่าต้องจดทะเบียนสมรสด้วย ไม่งั้นเขาก็จะไม่ทำอะไรให้ทั้งสิ้น แล้วอีกไม่กี่วัน พี่แดง ก็จะหมดลมหายใจไปจากโลกนี้ คนเป็นพ่อก็ไม่มีทางเลือกค่ะจำเป็นต้องทำตามที่นายวิทย์บอกทุกอย่าง คืนนั้นพิธีแต่งงานก็จัดแบบเร็วๆค่ะ ให้เสร็จเร็วๆ แล้วก็ถึงเวลาส่งตัวเจ้าสาวเจ้าบ่าวเข้าหอ คนเป็นพ่อก็ได้แต่เป็นห่วงลูก แต่เขาห้ามพ่อกับแม่เข้าไปในเรือนหอเขาเด็ดขาดเลยค่ะ เขาให้ไปนอนบ้านอีกหลังหนึ่งซึ่งเป็นบ้านของญาติของเขา แล้วเขาก็บอกว่าพรุ่งนี้คุณมา คุณจะได้เจอลูกสาวคุณที่สวยเหมือนเดิม แต่ขอให้ทุกคนห้ามพูดอะไรแล้วก็ทำตามที่เขาสั่งเท่านั้น ทุกคนเหมือนจะทำตามง่ายๆค่ะ มีแค่พระเท่านั้นที่รู้สึกว่าเรื่องนี้มันไม่ชอบมาพากล พระได้อยู่นิ่งๆ แต่ท่านได้เก็บข้อมูลไว้ทุกอย่างค่ะ หลังจากนั้น ทุกคนก็ไปบ้านพักที่นายวิทย์จัดไว้ให้ จนกระทั่งรุ่งเช้าพ่อกับแม่ก็รีบมาที่บ้านของเจ้าบ่าวเจ้าสาวเพื่อที่จะดูว่าลูกสาวของตัวเองยังสบายดีอยู่ไหม แล้วก็เหลือเชื่อค่ะทุกคน พอมาถึงพี่แดงกับนายวิทย์กำลังนั่งรออยู่ที่โต๊ะหน้าบ้าน แล้วพี่แดงนี่คือเหมือนคนละคนเลยค่ะ ตอนนี้คือพี่แดงกลับมาเป็นสาวสวยผิวพรรณผ่องใสเหมือนเดิม ผมเผ้าก็ดูเรียบร้อยขึ้น จะต่างก็ตรงแค่ร่างกายที่ยังซูบผอมอยู่ ซึ่งนายวิทย์บอกว่า อีกไม่นาน พี่แดงก็จะกลับมามีน้ำมีนวลเหมือนเดิม แล้วก็ขอให้ทุกคนกลับไปที่สมุทรปราการ ส่วนแดงผมจะดูแลเอง นายวิทย์ก็ทิ้งท้ายไว้แค่นั้น แล้วนายวิทย์ก็บอกว่าหากทุกคนไม่เชื่อฟัง คุณจะไม่ได้เจอแดงอีกเลย พ่อกับแม่ด้วยความกลัวว่าลูกสาวจะเป็นอะไรไปค่ะ ก็ได้แต่นิมนต์พระให้กลับขึ้นรถ โดยที่ไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้น พระท่านก็คาใจพอขึ้นรถไปได้รถออกตัว พระก็พูดตลอดว่ามันเป็นกรรมนะ ถ้าในวิทย์เขายิ่งผูก มันก็จะยิ่งเป็นกรรมต่อเนื่องกันไป กี่ภพกี่ชาติก็จะตัดไม่ขาด แต่คนเป็นพ่อเป็นแม่นะคะ เขาก็เห็นว่าถ้ามันเป็นทางเดียวที่จะรักษาชีวิตลูกของเขาเอาไว้ได้ เขาก็จะปล่อยค่ะ แล้วหลังจากนั้นเรื่องนี้ก็เงียบหายไปโดยที่คนเป็นพ่อเป็นแม่ ไม่ได้เรียกร้องความช่วยเหลืออะไรจากใครอีกเลยค่ะ หลังจากนั้นเวลาผ่านไปแค่1 เดือน นายวิทย์ก็ขับรถสีแดง พาพี่แดงกลับมาเยี่ยมพ่อเยี่ยมแม่ คราวนี้พี่แดงกลับมาในสภาพเหมือนเดิมทุกอย่างค่ะ คือสวย หน้าตาผิวพรรณดีขึ้น แล้วก็มีน้ำมีนวลขึ้นมาเหมือนเดิมเลย แต่สิ่งที่เปลี่ยนไปคือ พี่แดงกลายเป็นคนที่ซึมเศร้า ไม่พูดไม่จา เอาแต่เงียบ ถามคำตอบคำ คนเป็นพ่อก็เป็นห่วงค่ะ ก็เลยแอบกระซิบถามลูกสาวไปว่า ต้องการให้พ่อช่วยอะไรไหม พี่แดงตอบออกมาแค่ว่า ไม่ต้องค่ะ พ่อกับแม่ไม่ต้องทำอะไรเพื่อหนูแล้ว เพราะเมื่อไหร่ที่หนูเดินออกไปจากชีวิตเขา ชีวิตหนูก็จบลงเช่นกัน แล้วปัจจุบันนี้พี่แดงก็ยังคงอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์ หมู่บ้านอำเภอตำบลอะไรพี่จุ๋มขอเก็บไว้ไม่บอกนะคะ ตอนนี้พี่แดงก็น่าจะอายุประมาณ เกือบเกือบจะ60แล้วค่ะ พี่แดงมีลูกกับนายวิทย์4คนนะคะ เป็นผู้หญิง2คนแล้วก็ผู้ชาย2คน ตอนนี้ทุกคนเรียนจบแล้วก็ทำงานทำการกันหมดแล้วทุกคน พี่แดงก็ยังใช้ชีวิตอยู่กับนายวิทย์ไม่รู้มีความสุขหรือไม่มีความสุขยังไงเนาะไม่สามารถรู้ได้ แต่รู้ได้เพียงอย่างเดียวว่า เมื่อไหร่ที่เขาเดินออกจากชีวิตนายวิทย์ชีวิตของพี่แดงก็จบลงเช่นกัน